ก็สวัสดีทุกคนด้วย Deceiver ครับ ก็วันนี้นะครับผมมาเล่นเกม Bloxton Mystery ใน Roblox นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ เอ่อ เอาไงดีอะมันคือการที่เอา Town of Salem Werewolf แล้วก็ Among Us มารวมเข้าด้วยกันนะครับ ก็เข้าเกมมาเลยละกัน เอาอะไรไงทุกคนผมต้องออกไปที่บ้านใครสักคนหนึ่งนะดูสภาพ เอ่อ เอาคนไหนดีอะ เอาเจดแล้วกัน แล้วก็หวังว่าจะยิงโดน แบบ ยิงโดนนะนะ หวังว่า ยิงโดนคนดีๆ ยิงโดนคนชั่วอ่ะนะ <laughs> ผมยิงเล่นเกมดีแล้วยิงปืนไม่แม่นอยู่ด้วยอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยอยากได้โรเนี่ย เขาเหมือนไม่อยู่บ้านเนี่ย เพราะปกติถ้าอยู่บ้านมันต้องขึ้นแล้วว่าอยู่ โอ๊ะ bear trap เดี๋ยว มาวาง trap อะไรดีๆ เราเป็นคนดี เอาแล้วคนมาสงสัยผมแน่เลยว่าผมเป็นอะไรอะเพราะแบบผมอยู่ก็เข้าบ้านเขาอะ แต่ตอนนี้ผมสงสัยเจดแหละ เจดอะไปไหนเมื่อวานเนี้ย เจดอะไปไหนเมื่อวาน สงสัยแล้วคนแรกอะ เจด อ่าบอกไม่อยู่ เอ เอฟ เค แต่เมื่อวานไม่ได้อยู่ในบ้าน เอาไง มีคน support ด้วยเอาไงเบอร์สองอะเอาไง เจดพูด role มาเดี๋ยวนี้ เจดพูด role ออกมา ไม่ต้องเก๋ไก่พูดออกมาเดี๋ยวนี้ไม่ guilty แล้วนะ เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านไป เอ เอฟ เค แน่ๆนั่นไม่ใช่ข้ออ้างที่ดี บอกแล้ว ได้ Godfather ไปแล้ว เยี่ยม ทุกคนตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวผมไปบ้านของเบอร์สองแล้ว เพราะว่าเบอร์สองอ่ะเป็นคนที่เหมือน back ผมเรื่องที่เออ โหวตไอ เจดออก เพราะงั้นผมว่าผมจะไปคุ้มกันเขา เพราะผมว่าเออมาเฟียคนหนึ่งอ่ะ มันต้องมาความคิดผมนะ ผมต้องฆ่าให้ได้สักคนหนึ่งอ่ะเป้าหมายเป้าหมายของผมคืออันเนี้ยผมต้องทำให้ได้ แล้วต้องฆ่าคนชั่วเลยนะ เจ้าของอยู่บ้านโอเคแสดงว่ามันไม่ได้ออกไปฆ่าใครแปลว่าคนดี อยู่ไหม หรือซ่อนตัวอยู่ อ่ะคนนี้มั้ง <laughs> อย่าเพิ่งโลกกลับมาก่อน คนดี คนดี คนดีโอเค คนดี มีใครอยู่ในบ้านอีกไหม <laughs> ผมลองถือปืนให้เขาผมลองถือปืนให้เขาดูดีกว่า <laughs> ดูดิเขาจะไงอย่าโลกติ <laughs> ไม่ได้ยิง <laughs> แค่แกล้งเฉยๆ มันไม่มีใครมาหรอกอืม อืม ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวยิงเลย อ่ะมาส่งใส่ผมแล้วงั้นอ่าผมบอกไปเลยดีกว่า Vigilante นี่แหละ บอกเขาไปเลยว่าผมผมไปบ้านเขาเพื่อความ safe เดี๋ยวผมเป็น vigilante เดี๋ยวก่อน มันมีจริงๆไอ้สองมันมีจริงๆมันมีจริงๆมึง สอง อย่าทำอย่างนี้ สองอย่าทำตัวนูบหรือถ้ามันเป็นเกลียดมันตลอดชีวิต เออแจ๋วเยี่ยมมาก เยี่ยมมากขอบคุณมาก เราเป็นจริงๆโอเคนะ เราเป็นจริงๆ โอเค ฮัลโหล ทำไมเกมมันค้าง ไม่เป็นไรตอนนี้ โอเคทุกคนผมกลับมาจากการรีเน็ตเรียบร้อยแล้วแล้วก็หวังว่ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบเมื่อกี้อีกที่กำลังจะรอดแล้วแต่หลุดเฉย ไปวันนี้ได้แต่โรที่ต้องถือปืนและถามว่ายิงปืนแม่นไหมไม่ทำไมได้แต่โรแบบนี้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวค่อยไอ้เรื่องที่ได้โรแต่โรปืนนะค่อยเอาเอาเรื่องนั้นออกไปก่อนแต่ตอนเนี้ย คิดก่อนว่า มาเฟียคนหนึ่งอ่ะ มันจะมาที่บ้านผมไหม เพราะถ้าสมมติแบบผมไม่ได้เลือกที่จะถือปืนวันเนี้ย ผมก็สู้มันไม่ได้เลย แต่ผมมีโอกาสแค่สามครั้งเด้อที่จะหยิบปืนออกมาได้ในแต่ละในแต่ละคืน ช่างเถอะผมหยิบเลยแล้วกัน ถ้ามาก็ตายอ่ะ เดี๋ยวเตรียมเล็งดีๆและมีจิตให้มัน <laughs> แล้วยิงให้โดน มา เฮ้ยมีคนมามีคนมา มีคนมา มีคนมา เตรียม เตรียมยิงมันอยู่หน้าบ้านพวกเรา อย่ามานะอย่ามาจ้องๆนะ อย่านะอย่าเยิ้มยิงนะ โอเคเรารอดละ คนนี้น่าจะคนดี คนนี้น่าจะคนดีแต่คนดีคนนั้นออกไปแล้ว <laughs> กลัวปืน เฮ้ยแต่ผมก็ไม่ได้ดูเลยว่าเขาถืออะไรเมื่อกี้เอาเมื่อกี้สนใจแต่ถือปืน <laughs> ไม่ได้ดูโรเขาเลยอะ แบบไม่ได้ไม่ได้ดูดูว่าเขาถืออะไรมาเข้าบ้านผมอะ เอ้ยแปลว่าเบอร์เจ็ดคือคนที่มาบ้านผมไปก็เห็นผมถือปืนอะ เออเขาเคลมเป็น sheriff อืมหรือแปลเป็น executioner อะ เออใช่ผมเห็นด้วยกับหกคิดว่า executioner เหมือนกัน อืม ผมว่าเจ็ดอะคือ sheriff จริงๆเพราะเขาบอกว่าผมอะแบบไปเขาไปบ้านผมแล้วผมเห็นเขาจริงๆ แล้วก็ถือปืนใส่เขา <laughs> ถามเขาเลยดีกว่าว่าผมถืออะไรอยู่ตอนนั้น เออ ผมว่าเจ็ดอะ มีสิทธิ์เป็นแล้วตอนนี้แต่เขาไม่ยิงเพราะว่าเห็นผมถือปืนผมว่าใช่ แต่ผมกลัวโคตรหกตรงที่แบบมันไม่ได้พูดอะไรเลยอะแบบไม่ได้พูดอะไรที่บอกว่าตัวเองเป็นอะไรเลยอะ เออเอาไงดีอะ เออแต่คนนี้เขาถามไปเรื่อยๆเลยน่าจะไหวอยู่มั้ง เจ็ดเคลม sheriff แต่มันมันมี sheriff จริงมันมี sheriff จริงๆหรือเปล่ามีจริงๆหนึ่งตอบด็อกเตอร์โอเคมี หกเชื่อใจนะ เป็นหัวหน้าไปแล้วนะตอนเนี้ยโอเคนะ เออ ถามมาเลยดีกว่า เออโอเคเดี๋ยวเขามา แต่แบบ มันยังมีคนตายไม่เยอะอ่ะโหยังไม่อยากให้เขาออกก่อนนะเพราะกลัว sheriff ออก ผม innocent ไปก่อนเพราะผมว่าที่เหลือ guilty หมดแน่เลยทั้งแกงเนี่ย นั่นไงว่าแล้วเชียว อ้าวหกเรามีเรื่องต้องคุยกันแล้วหกหก อ๋อลูกเอา อ๋อโอเคโอเคโอเค เข้าใจได้เข้าใจได้ ขอให้พูดความจริงนะ เออเดี๋ยวนะหกเป็น lookout สี่เป็นอะไรไม่รู้ ผมเป็น veteran แปดเป็น executioner หนึ่งเป็นด็อกเตอร์ ก็ต้องสองดิ ใช่ปะไม่สองก็สี่อ่ะ ผมว่าสี่ ไม่ก็สองอ่ะ สองทางอ่ะ เพราะถ้าถูกเพราะว่าไม่มีใครแบบอะไรอ่ะ เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ ขัดขัดหนึ่งเลยว่าหนึ่ง claim doctor ไม่มีใครขัด distract <laughs> เออมันมีมันมีสิทธิ์อ่ะ งั้นถามงั้นถามสองดีกว่า คือถ้าตอนเนี้ยยังไม่ guilty อ่ะ มันก็ยังมีสิทธิ์รอดตรงที่แบบมันยังมีคนตายได้อีกคนหนึ่งอ่ะ อืม เอาสองขึ้นไปดีกว่า แบบเอาสองขึ้นไปเฉยๆอ่ะ สองขอโทษนะสอง
A few moments later.
สองทุกคนเอามึงขึ้นหมดแล้ว สองบอกโรมา อย่า เอ เอฟ เค ไม่ได้เรื่อง ผมไม่เชื่อพวกคนที่แม่ง เอ เอฟ เค ในนี้ ผมไม่เชื่อ เอามันออกไป เอาสองไป เอาสองไป เอาสองออกไป เขาออกจากเกมไปแล้ว แจ๋ว แจ๋ว เก้าบอกมาเดี๋ยวนี้ จะมาหลุดอะไรตอนนี้อีกแล้วฮะโหมันชอบหลุดตอนท้ายๆเป็นอะไรกัน